สวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK Channel วันนี้นะจ๊ะทุกคนเรามีกิจกรรม 5 กิจกรรมที่จะมาฝึกสมาธิให้กับนักเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากิจกรรมวันนี้จะฝึกสมาธินักเรียนของเราในอย่างไรบ้างนะจ๊ะ เตรียมไปดูกันเลยจ้ะ
Hi.
สำหรับกิจกรรมแรกนะฮะทุกคนก็จะเป็น Stone เด็กทุกคนก็จะอยู่ในท่าที่แข็งเป็นหินนั่นเองเดี๋ยวเราก็จะให้จังหวะนักเรียนนะจ๊ะเตรียม 3 2 1 Stone นี่เห็นไหมฮะ นักเรียนก็จะมีสมาธิ ไม่ขยุกขยิกเลย หรือถ้ามีใครขยับ เราก็จะเห็นในกล้องนี้ ทุกคนทำได้ดีมากหยุด หยุดก็คือขยับได้ อยู่ในท่าผ่อนคลายในลองอีกรอบ3 2 1 Stone 3 2 1 Stone Yeah. เพราะว่า stone แปลว่าหินนี่นักเรียนทุกคนก็จะแข็งเป็นหินแบบนี้นะฮะไม่ขยับอีกเลยแม้แต่นิดเดียว โอเคดีมากมีสมาธิมากและนี่ก็เป็นกิจกรรม Stone นะฮะที่ทำให้นักเรียนฝึกสมาธิอันที่หนึ่ง
Hi.
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรม silent กันนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะให้นักเรียนเข้าห้องโดยที่ใช้กิจกรรม silent 3 2 1 silence
Oh no!
เด็กๆก็จะเข้ามาแบบเงียบย่องเข้ามานะฮะ เด็กๆก็จะย่องเข้ามาโดยที่ไม่มีเสียงอะไรเลย เหมือนไม่มีใครเดินเข้ามาในห้องเลยเด็กๆก็จะนั่งลงด้วยความเงียบโดยที่ ไม่ใช้เสียงกิจกรรมนี้คืองดใช้เสียงใดๆทั้งสิ้นตอนนี้เรายังไม่ได้ยินเสียงจากใครเลย
Wow!
ซึ่งทุกคนมีสมาธิดีมาก เตรียมตัว3 2 1 silent นี่นะฮะเป็นการเคลื่อนที่ไปในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องหรือออกห้องนักเรียนก็จะออกเข้าโดยที่เงียบไม่มีเสียงเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะไซเลนมันก็คือความเงียบนั่นเอง
Hi.
สำหรับกิจกรรมต่อไปนะฮะทุกคนเราจะให้นักเรียนเนี่ย ฝึกสมาธิกิจกรรมนี้ชื่อว่าเราบอกนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนปิดตาแล้วก็ฟังคำสั่งนะฮะนักเรียนทุกคนปิดตามือซ้ายปิดข้างซ้ายมือขวาปิดข้างขวา ทีนี้กิจกรรมนี้ทำยังไงถ้ามีคำว่าเราบอก เช่นเราบอกยืนหรือเราบอกนั่งนักเรียนจะทำตามถ้าไม่มีคำว่าเราบอกนักเรียนจะไม่ทำไหนลองสิพอปิดตาปุ๊บนักเรียนจะได้ยินเสียงอย่างเดียวนะฮะทุกคน ลองมา เราบอกยืน เราบอกนั่ง เราบอกยืน เราบอกนั่ง ยืน เราบอกนั่ง ยืน นั่ง ยืนเราบอกนั่ง เฮ้ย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 ยืนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราบอกยืน เราบอกนั่ง เราบอกยืน เราบอกยืนอ้าวอ้าวกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกทำไม นี่นะฮะทุกคนนักเรียนก็จะไม่รู้เลยว่าใครในห้องเนี่ยยืนหรือนั่งหรือว่าทำผิดกติกานะฮะเป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิอย่างมาก กิจกรรมต่อไปนะฮะทุกคนเป็นกิจกรรมก็คือลิฟต์ลิฟต์คือการขึ้นลงโดยที่เราจะฝึกการทรงตัวโดยให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาแล้วนักเรียนเอาสมุดวางไว้ข้างบนหัว ดีมากแบบนี้แหละเห็นไหมนะฮะทุกคนนักเรียนก็จะทรงตัวโดยที่มีสมุดวางไว้บนหัวได้แบบนี้ ทำให้ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกการทรงตัวไปด้วยเดี๋ยวเรามาลอง ทำกิจกรรมนี้พร้อมกัน เตรียม ขึ้น ห้ามใช้มือจับสมุดนะใครหล่นหยิบขึ้นมาใหม่ ครั้งแรกมันก็จะมีหล่นบ้างนะ เดี๋ยวคนที่มีสมาธิแล้วก็จะไม่หล่นเลยเก่งมากจ้ะทุกคน เก่งเยี่ยมมาก ใครหล่นหยิบขึ้นมาใหม่ อาจจะลมพัดขึ้น ค่อยๆขึ้น ใครหล่นจับใหม่ ใครที่ไม่หล่นดีมากทรงตัวได้ดีมาก ลง ใครหล่นจับมาใหม่ ขึ้น ขึ้น ลง ดีมากก็จะมีบางคนนะฮะที่หล่นบ้างไม่เป็นไรก็เป็นการฝึกการทรงตัวเด็กๆก็จะมีสมาธิมากหล่นอยู่เพื่อใหม่จ้ะ ลง และนี่ก็คือกิจกรรมลิฟต์ก็คือการขึ้นลงโดยที่มีสมุดวางอยู่บนหัวทุกคนดีมาก นี่นะฮะทุกคนเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า smile or not ก็คือห้ามนักเรียนยิ้มหรือหัวเราะและห้ามมีเสียง ถ้าเพื่อนในห้องทำอะไรก็แล้วแต่เราจะห้ามคุยห้ามมีเสียงห้ามหัวเราะเตรียมตัว smile or not เริ่ม ห้ามยิ้มห้ามหัวเราะห้ามมีเสียงแบบนี้ นานเอาใหม่เริ่ม smile or not เริ่ม ห้ามเห็นฟันด้วย เนี่ยเป็นการฝึกให้นักเรียนมีสมาธิห้ามยิ้ม ห้ามขำ smile or not ก็คือนักเรียนทำอะไรอยู่ก็ได้แต่ว่าห้ามยิ้มห้ามเห็นฟัน ห้ามหัวเราะแบบนี้อมยิ้มได้แต่ว่าห้ามหัวเราะห้ามมีเสียง ห้ามขำนะ เราหันไปดูเพื่อนได้ หันไปดูแล้วว่าคนไหนหลุดขำแล้วแบบนี้คือหลุดขำคือไม่ได้แบบนี้หลุดขำ โอเคและนี่ก็คือกิจกรรม Smile Not ให้นักเรียนฝึก ควบคุมสติตรงของตัวเองนะฮะทุกคน